เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเอนะครับ ก็จาก AJIMichi นะ วันนี้ก็มีการอัปเดตเนาะที่ปล่อยคลิปอัปเดตไปนะครับ ก็คือของแบบ Animal Simulator เนาะก็จะอยู่ใน Story หรือว่าใน TikTok นะครับ ที่ทำการปล่อยวิดีโอไปเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูเพจหลักกันเลยดีกว่านะ นี่นะครับ อันนี้คือเพจหลักนะ ก็จะมีทั้งหมด 2 คลิปนะครับ ที่เขาปล่อยออกมาเนาะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คลิปแรกกันเลยดีกว่า อันนี้นะครับ
For supremacy, leading humanity and animals
อันนี้จะเป็น เหมือน Animal นะ คือรูปลักษณ์มันจะเหมือน
to either victory
Animal ก็คือภาพหรือว่าวิธีการเล่นนะ
or ruin. Amidst
เนี่ยทุกคนสังเกตไอ้ตรงโลโก้ข้างบนนะครับ มันจะเหมือนมีฉายาเนาะ แล้วก็มีเหมือนยศหรือเปล่า เนี่ยข้างบนเนี่ย ไอ้ตอนแรกผมนึกว่าเป็น map Animal นะ แต่ว่าก็ยังไม่ confirm นะครับว่าเป็น map Animal หรือเขาอาจจะทำ map ใหม่นะ ส่วนไอ้ทุกคนสังเกตข้างบนที่มันเหมือน ไอ้ TO เนี่ยไม่แน่อาจจะเป็น auto click เนาะ เพราะว่าเมื่อวานลองไปคุยกับน้องมาแล้ว เห็นเมื่อวานลองไปปรึกษาลองคุยกันแล้วว่าคำนวณแล้วว่ามันคืออะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแบบทฤษฎีว่าอาจจะเป็น auto click
their epic clash, the battleground becomes infested with formidable terrestrial creatures,
เนาะ นู่นอะซ้าย จอนะครับ อาจจะเป็นตุ่ม auto click เนาะ
each one stronger than the last.
เนี่ย แล้วก็มี monster ให้ฟาร์มด้วย
These beasts
เขาพูดประมาณว่าแบบเหมือนจะให้ตีมอนปะตีมอนเพื่อเอาชีวิตรอดอะไรอย่างงี้ปะผมก็ฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเนาะแต่ก็พอจะเดาๆเอาอะก็คืออาจจะเป็นแบบใหม่นะ แบบในความคิดพี่นะเขาอาจจะแบบ คือเป็นแบบใหม่เลยเข้าไปแล้วก็ตีมอนเพื่อผ่านด่าน ก็คือตีเอาตัวเราไปตี ให้มันได้ถึงเลเวล50แล้วก็ไปผ่านด่านไปเรื่อยๆ ก็คือทุกคนเห็นกำแพงสีขาวนั้นปะภาพผมมันอาจจะไม่ชัดนะ ก็นั่นแหละ ไอ้ขาวๆนั่นแหละคือ ถ้ายิ่งเราเวลเยอะๆ ไอ้พวก monster ที่เป็นเห็ดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปนะ เนี่ย
bound to dominate, add a new layer of chaos.
เดี๋ยวให้ดู มันจะมี monster ตัวอื่นนะ
Now, it's not just a battle for power, but a struggle for survival against the rising tide of monsters.
นี่ครับ นี่ ทุกคนสังเกตตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บแป๊บ
Villain vies for supremacy, leading humanity and animals to either
ไหนไหนในเพจ มันก็ย้อน กลับมาได้แล้ว เรามาดูใน TikTok ตัวเองเลยแล้วกัน
ground becomes infested with formidable,
จะได้เห็นชัด
each one stronger than the last. A new layer of chaos.
ๆ แต่ว่ามันจะมี monster หินเนอะ
It's not just a battle,
มันจะคือเอาง่ายๆคือถ้าเรายิ่งเลเวล
but a struggle for survival against the rising tide of monsters.
เยอะแล้ว ก็ผ่านด่านต่อไปเรื่อยรูปร่าง monster มันจะเปลี่ยนนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นก้อนหินนะ เลเวลถัดไปมันไม่เอาอะไรนะ200คือ เริ่มต้นมัน
In the near future, a new breed of heroes and villains vies for supremacy,
เริ่มต้น 50 เนาะ เนี่ย ประมาณเลเวล 50
leading humanity in an epic clash to battleground either victory or ruin.
เนี่ยนะครับ เราเริ่ม ต้นตอนเลเวล 50เนาะ ส่วน
Amidst their epic clash, stronger than the last,
ไปเรื่อยก็อาจจะเพิ่มเป็น ทีละ 100
these beasts bound to
อันนั้นอาจจะ 200
devour, but a struggle for survival against the rising tide of monsters.
ไอเลเวลถัด ไปอาจจะ 400 เนาะ คือเราต้องตีมอนเพื่อ
In the near future, a new breed of heroes and villains vies for breed of heroes and villains vies for supremacy.
อัพเลเวลนั่นแหละความคิดพี่นะ โอเคก็จบไปแล้ว กับ คลิปแรกนะครับ ก็ไปดูคลิปที่2นี่ ก็คือกบนั่นเอง สำหรับกบเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเมื่อก่อนเคยมีน้องคนหนึ่งส่งภาพโมเดลมานะ ก็คือโมเดลที่เขาวาดแผนผังเอาไว้แล้ว แต่ว่าพี่หา footage ให้ไม่ได้คือพยายามเอารูปมาแล้วนะ รูปหายไปไหนไม่รู้ ตอนแรกมันมีก่อนกบเขาจะมาแบบเนี้ยเขาเคยมีวางแผนจะทำมันขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่าพี่หารูปให้ไม่ได้อะก็คือน้องยังไม่ตอบเลย <laughs> ก็แหละก็คือไปขอรูปน้องเขามาแล้ว แต่น้องเขายังไม่เห็นข้อความมั้ง ก็มันจะมีรูปโมเดลเก่าอยู่ แต่ว่าพี่หาให้ดูไม่ได้เสียดายมากเลย ก็เอาง่ายๆคือก่อนสลามันเดอร์มากับยีราฟคือเขามีวางแผนไว้แล้วว่าจะทำกบนั่นแหละ สุดท้ายก็น่าจะมาแล้วแหละ แล้วก็ไม่แน่นะ อาจจะเปลี่ยนแผนที่ใหม่ด้วยพี่คิดว่าอาจจะเปลี่ยนแผนที่ใหม่เพราะว่าหลายๆคนก็บ่นแล้วว่าเบื่อแผนที่เก่าเนาะก็อาจจะเปลี่ยนแผนที่ใหม่ อาจจะเป็นบึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ไม่แน่อาจจะทำเป็นโซนเฉพาะเลย ติดแค่ว่าไม่ชอบไอ้ตรงบอสปูอะ <laughs> บอสปูมันทำแบบง่อยมากเลยนะนั่นคือแบบไม่ชอบเลยนึกว่าปูเข้ามาแล้วจะเปลี่ยนเป็นทะเลนะตอนแรก ก็คิดว่าอาจจะเป็นเฉพาะโซนหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่หวังว่าให้มันเปลี่ยนใหม่นะว่ามันก็น่าเบื่อนะ ถ้าเกิดมันไม่เปลี่ยนสถานที่เลยอะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาพูดถึงทฤษฎีตัวเกมใหม่อาจจะเป็น map ใหม่นะ คิดว่าไม่ใช่ Animal นะครับ ส่วนกบเนี่ย แน่นอนยังไงกบก็มา ขนาดปูอ่ะเดี๋ยวให้ดูปูนะ เนี่ย ขนาดปูเขายังทำอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ย ตอนปูมาเขาก็ทำแบบนี้นะ ตอนกบมาเขาก็เนี่ยคล้ายๆเดิมนะ เนี่ยก็แค่มาแค่รูปนะครับ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์นิดหน่อย อันนี้คิดว่าน่าจะ Animal แล้ว อันนี้น่าจะ Animal ของจริง แต่อันเนี้ย
In the near future, a new breed of heroes and villains
พี่ว่าอัน เนี้ย เนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาเห็นว่ามันแปลไทย
vies for supremacy, leading humanity and animals to either victory or ruin.
ก็คือเนี่ยพี่ว่าอันนี้ map ใหม่ อันนี้ไม่ใช่ Animal นะทุกคนไม่แน่นะ
Amidst their epic clash, the battleground becomes infested with formidable terrestrial creatures,
อาจจะไม่ใช่ Animal นะ แต่ว่าก็ยังไม่ confirm เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่ เขาน่าจะทำ map มาขายใหม่
each one stronger.
ส่วนอันเนี้ย Animal เนี่ย เห็นว่าแน่นอนเขาเขียนว่า Animal เห็นว่า Simulator ทุกคนสังเกตนะครับ อันนี้คือกบนะรอเติม skin ได้เลย ไม่รู้จะเท่ขนาดไหนนะทุกคน ไปละคลิปนี้